ครับผมสวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมอกทุกบอลครับที่กำลังเบิงกำลังติดตามรับชม คลิปของอนันต์ออนทัวร์ครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนันต์ออนทัวร์ครับก็เรื่องก็ ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง ทุกคนทุกท่านที่เขามาเบิงที่เขามาติดตาม ที่ให้กำลังแรงอกแรงใจสนับสนุนช่องอนันต์ออนทัวร์โดยดีมาตลอดนะครับมื้อนี้พามาเบิงงัวหมอลำสงัดครับพี่น้อง บ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบอระบือจังหวัดมหาสารคามครับมื้อนี้เบิ่งกันอยู่สามโคม กับอีกหนึ่งแม่ม่าน ครับราคาสิเป็นยังไงสิดีสิถึกสิแพงสิมีโตถึกตาถึกอกถึกใจพี่น้องซ้ำใดครับ ไล่เบิ่งราคาพร้อมกันครับพี่น้อง สวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี คุณนั่น สวัสดี เอฟ ซี ของช่องอนันต์ ออนทัวร์ เอฟ ซี พี่น้องปองปายของคอกหมอลำสงัดที่ติดตามกันเป็นประจำทุกคลิป นะครับ อ่าคลิปนี้ก็ มีสามคมนำฝากพี่ต่อน้องสามคมกับหนึ่งแม่ท้องครับการรับประกันก็คือเก่านั่นแหละครับผม อ่าการรับประกันหนึ่งเดือนระบบสากล ส่งกะ อ่าส่งฟรีให้พี่น้องทั่วภาคอีสานนะครับบางตัวกะสิมีให้ ให้พี่น้องออกค่ารถเอาก็ได้เพราะว่ามันมันราคาถูกนะครับ พี่น้องอยากมาเบิ่งก็ได้ครับบ้านกกอกบัวมาดตำบลบัวมาดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับ เบอร์โทร
ช่องทางการติดต่อกับ อ่า หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์เบอร์นี้เป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับแล้วก็ทาง เฟซบุ๊ก หมอลำสงัดงัวงามเป็นภาษาไทยนะครับผม
ครับ นะครับพี่น้องเบิ่งกัน ชุดแรกที่เห็นอยู่นี่เนาะ
ครับ
นี่บนลูกครับ ให้ลูกไปหาแม่ก่อนเนาะ
ครับ
ครับว่าเบิ่งกันชุดแรกครับเป็นช่วงว่าแม่ลูกลูกแม่นี่ครับนี่ ลูกสาวเพิ่นกับคุณคุณดีเต้เนาะ
ครับหู้
อืมคุณเชื่องครับนี่ จักเดือนแล้วครับลูกสาว
ลูกอ่าหาจะเข้าหกเดือนครับ
ลูกสาวหาสิเขาหกเดือน
ครับ
เป็นลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับ
เป็นเป็นงัวลูกแรกเลยครับคุณนั่นครับ
อ๋อลูกแรกบ้านนี้ตัวแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใด
แม่สูง อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบครับ
เห็นร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นขอบตาดำขอบหูดำหน้าขาดำเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ข้อออกได้ไล่หัวสิมีแดนเด้อครับเด้อนี่นี่
มีขาวจังน้อยครับ
ริมริมเนาะหัวแดนอยู่ริมริมเนาะ
ครับ แต่ว่าเป็นงัวเชื่อง
แต่ว่าเครื่องดำ เป็นงัวลูกแรก
แม่นครับลูกแรกครับ
ครับหลังจากลักษณะเราติดเครื่องดีครับเป็นงัวหนังดีเนื้อดีหนังดีพอสมควร
ครับ
ลำโตยาวครับ สูงกะเห็นสีขึ้นเนาะ
ครับ
เบิ่งนม มันมีติงครับนมดีนมดีข้อขาเล็บอ้าวก็ถือว่าซักใส่ได้เนาะ
ครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นเด้อครับเด้อเพิ่นท่านทับไปครับเนี่ย
ทับได้เดือนกว่าเลยครับคุณนั้นครับ
ทับอีหยังครับ
อ่าทับพ่อสติงเล่ครับ
ทับไว้เดือนกว่าทับพอสิติงเล่แต่แต่ลูกสาวตัวนี้พ่อนี่พ่อใดครับนี่
ครับ อ่าทศพลครับ
ลูกสาวทศพล
ครับ
อ่ะพี่น้องครับเบิ่งอยู่อยากได้ก็โทรทักมาบัดนี้นะครับเด้อเปิดไว้ในราคาได้ครับ
อ่าสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องสองโตสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ สมงสาวสาวตัวงามตัวหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
นี่ครับก็ถือว่าเนื้อหนังลำตรงลำโตคอแข้งขาครับเอาถือดีส่งฟรีทั่วภาคอีสานได้อพี่น้องเด้ออ่าสองหมื่นนี่หกหมื่นหกนี่ ต่อรองได้แน่บ่
ก็ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
อ้าว
ครับ
บอกกันได้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นบาทเดียวเลยดอกเนาะ
ครับ ครับ
บ่แม่นสุดจุดปูนเลยครับต่อรองได้อีกอยู่
ครับ
คันพี่น้องอยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงครับ ช่วงมันบ่แพงนี่ครับก็เป็นตาซื้อเอาไปเลี้ยงอยู่ล่ะพี่น้องนี่ สองหมื่นหกครับนี่ ปีหน้านี่ กำไรล่ะครับขายตาลูก แม่ก็สิ ม่านออกลูกเนาะ
ครับ ไปรุ่นเอาครับ
รุ่นติดทองบ่ติดทองเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
เมื่อชุดนี้เครื่องดีดีแต่ว่าเนื้อหนังดีนะครับเด้อเนื้อหนังดี อ้วนอุปุขึ้นมานี่ก็โอ้ เอาท่าพุ่นนะครับพ่นหาง นี่โคมแรกเบอร์แรกเนาะ
คมแรกครับ ครับผม
อ่ะครับบรรยากาศสิผ้าไปเบิ่ง เบอร์ที่สองครับ ครับเบอร์ที่สองครับ เป็นงัวแม่ม่าน แม่ทอง ทองจักเดือนมาจักเดือนครับ
ท้องเขาเจ็ดเดือนแล้วครับ
ทองเจ็ดเดือนกับพอ
ครับ ก็พอสติงเล่ครับ
อ่ะพี่น้องทองเจ็ดเดือนกับพอสติงเล่ด้วยครับเด้อในทองเนี่ย
ครับ
พี่น้องได้ไป ก็รอกินน้องรุ่นเพศเลยเนาะ
ครับ
อืมเปิดไปในราคาได้ครับ
คือ มองมองขายเลยหมื่นแปด
หนึ่งหมื่นแปดพัน
หมื่นแปดครับหมื่นแปดพันครับ
นี่พี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันบ่ต้องซื้อว่าสาวไปเสียเวลาทับ
ครับ
ไปลุ้นเอาในทองเป็นเพศใด
ครับ
นี่ครับงัวสั่งมาจากเกาหลีครับเบิ่งเขาก็ฮู้ เนี่ยครับเนี่ย นี่ เขางามพุ่นอ่ะส่งเขา ส่งเขารูปหัวใจ ข้อเชียงขาเล็บดี สูงซ้ำไหนครับ
สูงร้อย สี่สิบบวกลบครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบเห็น
ครับ ครับ
ได้เขียนแบบนี้เครื่องเข้าด้วยครับเด้อบัดนี้ คนหางดี คนหางตรงไฟหางก็ใส่ได้เครื่องล่ามครับเครื่องล่าม
ครับ
น้ำเกิดหน่อยๆเลี้ยวๆเนาะ
ครับ
ส่วนเล็บอืมเล็บดีเบิ่งเพิ่นยางเพิ่นเดินเพิ่นเหินนี่ ยางดี บ่มีทกบ่มีถอนนะครับเด้อนี่ครับเหลี่ยมโตเขาท่าล่ะครับสูงระดับร้อยสี่ ขึ้นแน่นอนครับขึ้นแน่นอนหนาดี หูกินกินเด้อครับเด้อนี่เอา ในราคาหนึ่งหมื่นแปดพัน
ครับ
ตัวนี้คือขายแล้วเด้อพี่น้อง
คือหม้องขายเลยครับ
เออคือบ่ได้ให้ต่อเนาะเพราะว่าเปิดไว้ต่ำๆ
ครับ ครับ
เปิดอยู่กับทุนเลย
ครับ
เอาอยากให้พี่น้องไปเลี้ยงครับได้ไปกะ รอกินน้องแล้วก็รุ่นเพศว่าเพิ่นสิเพศใดเนาะ
ครับ
อ่าใบทับใบทับก็อ่ามีมีให้บ่ครับ
มีครับมีครับ เอกสารใบหลอดมีครบครับคุณนั่นครับ
อ่าเอกสารใบหลอดมีให้เนาะ
มีครับ
นี่นี่นี่เพิ่นเบิ่งยางยางเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เห็นยางพร้อมเอายางดียางงามครับ สนใจอยากได้ก็เบอร์โทรขึ้นอยู่นี่แหละครับพี่น้องโทรมาโหลด หรืออยากมาเล่นอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ไฮ่อยู่นาก็มาเนาะ
ครับ
ครับต่อมาครับพี่น้องครับเบอร์ที่สาม เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ แม่ก็หัวโลนลูกก็หัวโลน ลูกก็แดงแดงแม่ก็แดงแดงครับ ลูกสาวเพิ่นนี่โต จักเดือนแล้วครับ
ห้าจะเข้าหกเดือนเลยคุณนั่นครับ
ลูกสาวนี่หาสิเข้าหกเดือนเนาะ
ครับ
นี่นี่ครับลูกสาวป๊อดแดงครับแม่นลูกสาวพ่อใดเลยนี่
ลูกบีทมาสเตอร์ครับ
โอ้เป็นว่าบีบ
ครับ
หาสิเข้าหกเดือนนะครับลูกสาวเพิ่นเป็นบีบมาสเตอร์ นี่พี่น้อง แดงคักแดงแน่เนาะ
แดงบ่มีหมอง
อ่าสิเข้าหกเดือนร้อยยี่ขึ้นความสูง
ตี ครับ
แข้งขาเล็บพอดี บัดนี้แม่สูงหลายไปไหนเนาะครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบห้าเห็นเนาะ
ครับ
ลูกตัวใดเพิ่นล่ะนี่
เป็นลูกแรกเลยครับตัวบีทเนี่ยครับ
อ๋อลูกแรก
แม่นครับ
แม่ท่านทับไป
แม่ประกันท้องอยู่สองเดือนกว่าครับ
โอ้ ท้อง
ครับ
ครับแม่นี่ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องเด้อ
ซื้อสองได้สามครับ
รับประกันทองไว้สองเดือน
ครับ
คือพี่น้องได้ไปกะ กินน่องรุ่นเพศได้เนาะรอกินน่องแล้วก็รุ่นเพศได้ครับอีกบ่โดนเด้
แม่นครับ ครับ
นี่นี่นี่ ปูน แม่ก็โล้นๆหัวโล้นนี่ครับทรงนี่ทรงงามเลยเนาะ
ทรงงามครับ
เกียรติเกียรติดีแต่เป็นง้อมือนี่
ครับ
มันหัวโล้นแล้วก็ลำตัวยาวสีแดง คันเลี้ยงดีๆอ้วนๆหนาๆขึ้นมานี่ก็แม่นเลยล่ะเนาะ
ครับ
เพิ่นบัดนี้ลูกบิ๊กมัตเตอร์ครับ นี่ครับลูกสาวเพิ่นไล่มาใช้แม่แล้ว ครับ ชุดแม่ลูกลูกแม่ ซื้อสองได้สามนี่เปิดไว้ราคาหลายไหมครับ
สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
โอ้บ่แพงตัวละเนาะพอซื้อพอซื้อนี่สามตัวกับไม่ทอง
ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลูกสาวโพนดีเนาะ
ครับ
โพนอัญญะดีดีครับลูกสาวคนน่ะ อะญะอืมมันผมมักแต่มันแดงคักแดงแน่เลย <laughs> หัวกระโลนซ้ำ โอ้มีมาเตอร์นี่งามเลยนี่อ้วนอ้วนนี่ เอาไปขุนอ้วนนี่แยกแม่ออกนี่ไปขุนนี่อู้พี่น้อง
แม่นครับ
แดงซ้ำๆแบบนี้ครับงามครับบีมาเตอร์ราคา ดี นี่ครับเบิ่งอยู่อยากได้ก็จะค่อยทักมานะครับเนาะ นี่แหละเบอร์ขึ้นให้อยู่นี่ละ แม่ก็นมเรียวๆหน่อยๆดีดี เอา ไปหากินยาเลยลาไปเนี่ยหาหมูโลดบาด ครับเบอร์ที่สี่ครับ เป็นแม่ลูกลูกผูนะครับเด้อแต่ว่าลูกงามงามบาดเนี่ย
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ลูกผู
ลูกแม่ครับ
โอ้ลูกแม่ติ
แม่นครับ
<laughs> ผมว่ามันลูกผูเอาแม่ลูกลูกแม่ครับแต่ว่าแม่นี่ใหญ่เด้อครับเด้อ ใหญ่ ทรงสี่เหลี่ยมเลยลูกแม่เนาะ
ครับ
แม่นี่สูงหลายปานใดเนาะครับ
สูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ
บาด แม่สูงร้อยห้าสิบบวกลบเครื่องดำปื้อๆเด้อครับนี่ เป็นงัวดูขาใหญ่เนาะแม่เนาะ
ดูขาใหญ่เฟรมใหญ่ครับ
หน้านู่นตูนสวดโจโก้ครับ ขาซื้อตรงเหยียดหน้าขาดำเปิ้นขาใหญ่นะครับแม่นี่น้ำไต้น้ำลางย้อนโอนต้นครับ เครื่องดำปื้อๆโค่นหาง ลำหางตรงไฟหางดี บัดนี้ลูกแม่เพิ่นตัวนี้เป็นลูกตัวที่ไหนเห็นอยู่นี่
อ่า ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สอง
แม่นครับ
อายุจักเดือนแล้วครับ
อายุเขาสามเดือนฟ้าครับ
อ๋อลูกสาวอายุสามเดือน
เป็นลูกสาวของ เค เอ็ม หกแปด
เป็นลูกสาวเคหกแปด
แม่ผสมวิโก้ไว้เดือนกว่า
แม่ทับวีโก้ไว้เดี๋ยวพี่น้องนี่เดือนกว่าเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
แม่นี่เบิ่ง เป็นตะเลียงหม่องมันใหญ่เนาะแม่เนาะ
ครับใหญ่อ่างครับ
แม่หนางามครับหนาตูนุ่นงามครับหนาสวยขนาดได้แม่ ลำโตยาวอ่างลึก โพนดี แข้งขาดีครับมีดูกใหญ่ โอ้ อันยะคือกันในมินี่เนาะ
ครับ
เบอร์ที่สี่เนาะ
ครับ
ชุดแม่ลูกลูกแม่ทับวีโก้ไว้
แม่นครับ
เปิดราคาไหนครับ
คือผมเปิดไว้สามหมื่นห้าครับ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
ครับ
แม่บักใหญ่
ต่อรองได้ครับ
สูงเห็นร้อยห้าสิบเนาะ
ได้ครับ
พี่น้องครับ สามหมื่นห้าพัน ลูกเพศเมียลูกตัวที่สองเพิ่นนี่ได้ทองกับทับไปแล้วล่ะ รุ่นเอา ต่อรองได้อีก
ครับ
เป็นแม่ใหญ่นะครับตัวนี้ง้อใหญ่ ใส่ใหญ่โค้งสางใหญ่ แข้งขาเปื่อนขาใหญ่ครับนี่ พี่น้องไปรุ่นติดบ่ติดเนาะ ถ้าไปให้ซื้อๆด้วยครับเด้อ พุ่นอะ ลูกสาวเพิ่นก็โก้อยู่เด้
ครับ
ครับนี่ละง้อเลี้ยงน้ำทงไห้ทงหน้าเลย นี่ครับบัวง้อพันได้ขุน พี่น้องขันอยากได้ใหญ่ๆหนาขึ้นก็เอาไปขุนเอาเนาะ
ครับ ก็เอาไปขุนเอาครับ
อืม พุ่นอะ ในราคาสามหมื่น เท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นห้าพันโอ้ขอท่า
ครับ
เอาครับบัตรเนี่ย เดินชั่วเดินทางมาช่วงสุดท้ายครับขอบบุญขอบคุณ พี่น้องทุกคนที่เขามาติดตามให้กำลังแรงอกแรงใจนะครับเนาะ ทางหมอลำมียังอยู่บ่ครับ
ครับก็คืออ่าของของหมอลำนี่พี่น้องมีงัวพวกงัวหมันงัวบ่เป็นตาเลี้ยงงัวมันบ่เชื่องบายบ่ได้จั่งซี้ทางหมอลำก็แลกเปลี่ยนให้กับพี่น้องครับ
อืม
มีงัวผู้จั่งซี้เห็นเห็นอยู่ในคลิปหรือว่าพี่น้องอยากสั่งอยากสั่งงัวให้ให้หมอลำหาให้ก็ได้ครับอยากได้แม่สาวน้อยแม่ท้องแม่แบบใดก็ได้เฮาก็เฮาก็หาให้ตามสเปคของของพี่น้องสั่งเนาะ
ครับผม อืม
ครับมีงัวอยากแลกเปลี่ยนอยู่นี่เฮาก็เปลี่ยนให้พี่น้องคือกัน
ครับ ครับ
ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม จากปีแรกจน มาปีหกแปดนะครับ อี พี ที่สองเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไหมครับพี่น้องครับ มื้อนี้อนันต์ ออนทัวร์กับหมอลำค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ